สวัสดีครับ เจอกับผมอีกเช่นเคยครับผมกับสมชัยเลสซิ่งครับ ทางช่องเคล็ดลับมอไซค์ครับผม วันนี้จะมารีวิว รถ ที่ เช็คเสร็จแล้วครับ Yamaha TZM เช็คเสร็จตามสภาพครับผม คันนี้จะเป็นปกติมันจะล้อใหญ่ครับใส่เป็นล้อแม็กใหญ่แล้วใส่ล้อ มิเนียมครับ แล้วก็ใส่ยางเล็กครับ จุด ที่เอามาตอนแรกก็คือรถมันจอดนานครับ ต้องได้มาเช็ค หนึ่งก็คือเช็คถังเช็คคาบูเช็คก๊อกน้ำมัน เบรกหน้าเบรกหลังครับเบรกหน้าไม่อยู่ครับตอนนี้อยู่แล้วเรียบร้อยแล้วครับ เปลี่ยนชุดซ่อมปั๊ม ใช้ของ Honda ครับ เปลี่ยนชุดซ่อมปั๊มแล้วก็เปลี่ยนสายถักแล้วครับ สายเบรกครับสายเบรกก็แตกครับ ขี่ไม่ได้แล้วครับถ้าไม่มีเบรกก็ขี่ไม่ได้ แล้วก็ นี่ครับ เปลี่ยนกระปุกปั๊มลอย ของเบรกหลังครับมันเป็น เกียร์โยงครับเกียร์แต่งครับเกียร์โยงเป็นของแต่งครับ แล้วก็ ตัวสำคัญเลยครับ ปั๊มครับ ปั๊มออโต้ลูปครับ เจ้าของรถหาอยู่ตั้งนานครับหาไม่ได้ครับเขาส่งมาให้ ก็ส่งมาผิดครับส่งของรุ่นไหนมาให้ก็ไม่รู้ น่าจะเป็น JR หรือว่า Z T เทียร่า ZR ประมาณนั้นครับ แต่ตัวนี้เป็นของ VR ครับใส่ได้เป๊ะๆครับ เหมือนกันครับ VR TZR TZM ใส่กันได้ครับ ถึงจะไม่เหมือน 100% แต่ว่าใส่กันได้แน่นอนครับผม เครื่องสมบูรณ์ เช็คเครื่องเช็คคาบูสมบูรณ์ครับเครื่องมันดีอยู่แล้วครับไม่ต้องทำอะไรแต่ว่าที่ต้องเช็คก็คือเช็คคาบูครับ เช็คคาบูเช็คน้ำมัน เช็คเบรกหน้า เช็คเบรกหลังครับ ตอนนี้ก็คือสมบูรณ์แล้วครับขี่ได้แล้วครับก็วิ่ง วิ่งเร็วนะครับ มันเบาครับมันจากคันใหญ่ๆเหลือคันเล็กๆรุ่นใหญ่ตามใครไม่เป็นครับ ฉายาของเขาตั้งแต่ปี ยุค 90 ครับ ตอนนี้ก็ประกาศ แฟริ่งหน้าครับเขาเรียกแฟริ่ง หรือว่าชุดสีข้างหน้าครับประกอบเรียบร้อยครับ ตอนนี้ขาดแค่แบตเตอรี่ครับถ้ามีแบตเตอรี่ก็วาล์วก็จะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพครับ คันนี้ขายนะครับ เจ้าของรถบอกขายทำเสร็จแล้วขายครับ คันนี้มีแค่สำเนาหน้าเล่มครับ แต่ว่าถ้าอยากได้เล่มแบบถูกต้องก็มีครับ มี โครงแข้งเล่ม แล้วก็ป้ายทะเบียนครับ มีคันหนึ่งครับ แถมครับ แถมให้ครับ ไปพร้อมกับคันนี้ถ้าซื้อเอาไปพร้อมกันก็เอาไป ยำหรือว่าสับใส่กันครับ ให้มันเป็นมีเล่มได้ครับ โครงแคมเล่ม พร้อมครุฑคันนี้ครับ คันนี้มีแค่สำเนาหน้าเล่มครับ โพสต์ขายไปในตัวครับผม ที่พูดไปก็คือโครงแข้งเล่ม ของอีกคันหนึ่งโครงแข้งเล่มป้ายทะเบียนของอีกคันหนึ่งแล้วก็ คันนี้ครับ มีสำเนาหน้าเล่มครับ ตอนนี้ไม่ไอโครงแคมเล่มไม่ได้อยู่ครับ อยู่ที่ห้องครับ ตัวนี้อยู่ร้านครับ 14,500 บาทครับ ราคานี้ไม่แพงครับ ถ้าเอาแค่คันนี้มีสำเนาหน้าเล่มอย่างเดียว 12,500 ครับ
ว่าคุยครับ
ใครสนใจก็
โทรทำให้ลอย
ทักแชทได้ครับ สมชัยเลสซิ่งครับ 080 220 3908 ครับ เบอร์โทรศัพท์ หรือว่าจะคอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับผม รถคันนี้พร้อมใช้งานครับ สมบูรณ์ทุกจุดแล้วครับ เติมน้ำมันเติม2ทีขี่อย่างเดียวครับ เบรกหน้าเบรกหลังโอเคครับ ตามสภาพครับ ก็มีแตกมีอะไรบ้างนิดหน่อยครับ แต่ก็ไม่ถึงกับว่าเยอะ สภาพรถก็โอเคครับ ตามที่ผมดูก็ 80% น่าจะได้ครับ ประเมิน ราคาประเมินว่าความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์ของ
ในเราไปไหนไม่ได้ ในเราอ่ะ
ชุดสีของทั้งคันนะครับ อยู่ประมาณ 80 ผมว่าโอเคครับ
ในเรา
รถนี่ตั้งเกือบ 30 ปีแล้วครับ รถ 30 ปีมาแล้วครับ ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคครับผม ใครที่ชมคลิปนี้แล้วก็
คือเต่า
ถูกใจก็ขอกำลังด้วยการกดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องครับ
เข้าได้โลก
สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ใครสนใจก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปครับ คงอีกไม่นานครับ เดี๋ยวจะโพสต์ลงขายอยู่ เขาเจ้าของรถบอกโพสต์ขายให้หน่อย จะโพสต์ทาง Facebook ครับ Marketplace ครับ ช้าอดนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ